ย
ทะลึ่งแม่มึงอ่ะเดี๋ยวกูต่อยเหี้ยน้อง
ต่อยต่อยพ่อมึงไงชิปมังไอ้เหี้ยเป็ดไอ้ควยไอ้เหี้ยเป็ดไอ้หน้าหีฮัลโหลพ่อมึงไงเป็ดฮัลโหลพ่อมึงไงเป็ดควยไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เป็ดมันพูดอะไรมึงอะไอ้เป็ดพูดก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์เอาเอฟเฟกต์เป็ดออกไปดิพี่ชายพ่อมึงอะเรื่องไอ้เหี้ยใครพี่มึงใครพี่มึงไอ้เหี้ยเป็ดไอ้ควยอ้าวพ่อมึงไอ้เหี้ยเป็ดเด็กน้อยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบเกรียนแตกโอเคครับอยู่กับผมชายนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็สอนใช้งานตัว EMOQ No Action นะครับก็คือตัวนี้ไม่ต้องลงไฟล์ Action แล้วก็ไม่ต้อง bypass Permode นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับอ่ะวิธีการใช้งานก็อันดับแรกก็ทำการเข้า FiveM ก่อนนะครับ ต้องรันในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อนนะครับ นี่นะเมื่อกี้ก็รี permode ไปละก็คือถ้าติด permode นะครับ มันจะไม่สามารถลงไฟล์ action ได้สักไฟล์นะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เข้าเกมเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหน้านี้ก็น่าจะนานอยู่นะ โอเคครับ เมื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการรันโปรแกรมได้เลยนะครับอ่ะพอรันโปรแกรมเสร็จนะครับ ก็รอมัน connecting server นะครับปึ๊บ แล้วก็พอถึงหน้านี้นะครับ ให้ทำการใส่คีย์ลงไปได้เลย คีย์ที่ซื้อในเว็บไซต์หรือว่าซื้อกับแอดมินใน ticket นะครับ ก็ใส่คีย์ลงไปเลย อ่ะมันก็จะมี Animation หนึ่ง Animation สอง แล้วก็ Preview Video Example Animation นะครับ ก็คือเลขสามนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างท่าของท่าหนึ่งท่าสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็กดเลขสามไปเลยปุ๊บ นี่ แล้วมันก็จะเปิดคลิปให้ดูนะครับ นี่ ท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าแทงท้องนะครับ ท่าที่สองก็จะเป็นท่าปาดคอนะครับ อ่ะแบบนี้นะ ก็สามารถเลือกใช้ท่าได้เลย อ่ะส่วนผมจะใช้เป็นท่าที่สองก็คือท่าปาดคอนะครับ ก็ใช้เลขสองไปปุ๊บ แล้วกด enter โอเค พอมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็รอ อ่ะพอมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้กด insert นะครับสำหรับคีย์บอร์ดใครที่เป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ทำการเข้ามาตรงปุ่ม Windows ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า key นะครับ อ่ะมันจะเป็นตัวนี้นะครับ on screen keyboard ก็กดไปปุ๊บ อ่ะแล้วก็กด insert ได้เลย นี่ แล้วก็รอนะครับผม อันนี้ก็รอไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้เร็ว อ่ะ พอโหลดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ loaded database successfully นะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งปุ่มนะครับ ปุ่มเป็น toggle นะครับ toggle คือปุ่มเปิดปิดนะครับผม ก็สามารถตั้งเลยนะครับ ว่าจะเป็นปุ่มตัวอะไร ตัว E ตัว R ตัว T ตัว F ตัว G อะไรก็ได้นะครับ A ถึง Z นะ ตัวนี้ไม่ใช่ปุ่มที่กดแล้วจะ emo นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดระบบ EMOQ นะครับ อ่ะ ผมจะใช้เป็นตัว E นะครับ E แล้วก็กด enter ไปเลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะปิดหน้าต่างโปรแกรมไว้ให้ นี่ แล้วกด E นี่จะได้ยินเสียงตืดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปเลือนเต็มระบบเลยดีกว่า โอเค เอานี่ก่อนเลย นี่นะครับ คลิกขวาแล้วกด Q นะ
โอ้ยเหี้ยดำ
นี่นะครับ ดำพ่อมึงอ่ะอย่าทะลึ่งดิสัตว์เดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ย
ทะลึ่งแม่มึงอ่ะเดี๋ยวกูต่อยเหี้ยนม
ต่อยต่อยพ่อมึงอ่ะไอ้ชิปมังไอ้เหี้ยเป็ดไอ้คุยไอ้เหี้ยเป็ดไอ้หน้าหีฮัลโหลพ่อมึงไอ้เป็ดฮัลโหลพ่อมึงไอ้เป็ด
ไง
คุยไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เป็ดมึงพูดอะไรมึงอะไอ้เป็ดพูดก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ไปเอาเอฟเฟกต์เป็ดออกไปดิพี่ชายพ่อมึงอะเรื่องไอ้เหี้ยใครพี่มึงใครพี่มึงไอ้เหี้ยเป็ดไอ้คุยอ้าวพ่อมึงไอ้เหี้ยเป็ดเด็กน้อยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบเกรียนแตกไอ้เหี้ยอ่ามันจะไม่เหมือนการลงไฟล์ action นะครับ คือไฟล์ action คือถ้าเราเห็นคนอื่นถีบมันก็ถ้าคนอื่นออกท่าถีบอะเราก็จะเห็นเป็นท่า emo นะครับ ก็คือถ้าอ่าภาพมันจะไม่แปลกนะครับ อ่า มันก็จะเห็นเป็นถีบปกตินะ คนอื่นอะคนอื่นก็จะถีบเป็นปกติเลย เราก็สามารถถีบได้ปกติด้วยปึ๊บ นี่ คือบางทีมันก็ไม่ติดนะ คือเราต้องล็อกดีๆนะครับ กดคลิกขวาล็อกล็อกตัวดีๆแล้วกด Q อย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวผมปิดละ จะได้จะได้เห็นภาพนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดเลย นี่ อ่ะ ผมกด Q นะ เห็นไหมได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะ คือไม่ emo กดยังไงก็ไม่ emo เนี่ย ยังไงก็ถีบ เห็นไหมอ่ะ แล้วผมเปิดปุ๊บ ได้ยินเสียงแล้วเนาะ ปึ้ง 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 อ่ะ ปิดปุ๊บ ได้ยินเสียงตื้นละ อ่ะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ราคาก็เข้ามาดูเลย ถูกๆ แค่นั้นแหละ จุ๊บๆ ไปละ ไอ้เหี้ย อ่าลืมบอกออกโปรแกรมกดปุ่ม อี เอ็น ดี นะครับ เดี๋ยวขึ้นโปรแกรม เอ้ย ไม่ใช่ขึ้นโปรแกรมเดี๋ยขึ้นรูปปุ่มไว้ให้นะ ก็ปิดโปรแกรมตามนี้นะ คือถ้าเราปิดปุ๊บก็จะเป็นค่าปิดให้เลย แบบคลิกขวากด EMOQ ก็ไม่ emo ก็จะเป็นปิดให้เลยนะครับ